สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผมกลุ่มแอลกอฮอล์ที่เรารักจะมานำเสนองานที่มีชื่อว่าการสร้างสรรค์ แอลกอฮอล์จากผลไม้ท้องถิ่นครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่กลุ่มเราอยากทำคือไวน์สับปะรด เพราะว่า สับปะรดในไทยนั้นหาได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพง มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเหมาะสำหรับการหมักไวน์
มารถผลิตได้ตลอดทั้งปีในประเทศไทย กระบวนการผลิตไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องใช้เครื่องมือที่ซับซ้อน ขอแค่มีเพียงภาชนะที่สะอาด ยีสต์ไวน์แล้วก็น้ำตาลทราย ระยะเวลาการผลิตไม่ได้นานเหมือนไวน์ชนิดอื่นๆ โดยใช้ระยะประมาณที่ 2-4 สัปดาห์ และบ่มเพียง 1-3 เดือนก็สามารถนำไป ดื่มได้ และยังนำไปเป็นสินค้าโอท็อปสำหรับพื้นที่ที่มีการผลิตสับปะรดจำนวนมาก
ครับต่อมาก็เป็นวัตถุดิบที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นสับปะรดครับ เราจะใช้พันธุ์ภูแลหรือศรีราชาครับ เพื่อ ทำให้รสชาติของไวน์ ดีขึ้นครับ แล้วก็เป็นน้ำตาลทราย แล้ว ก็เป็นยีสต์ไวน์ครับ แล้ว ก็น้ำดื่มครับ แล้วก็เป็นลูกเกดครับ แล้วก็น้ำมะนาวครับ
ลักษณะผลิตภัณฑ์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับไวน์จะมี รสชาติที่ดื่มง่ายครับ มีสี เหลืองทองนะครับ ใสนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ จะอยู่ประมาณ 8-12% ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้กลุ่มผมกลุ่ม แอลกอฮอล์ที่เรารักขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ